อย่างอ่อนโยน ช่วยให้ฟันแลดูสดใสโดยที่ปราศจากแอลกอฮอล์ ตรงนี้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลย เพราะฉะนั้นจะไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองเยื่อบุในช่องปากนะคะ ทำความสะอาดดูแลสุขภาพช่องปากได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัยค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ คุณสมบัติหลักๆของเราคือปราศจากแอลกอฮอล์ ปราศจากน้ำตาล ลดการสะสมเชื้อแบคทีเรีย ลดกลิ่นปาก ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น ลดคราบพลัค ลดคราบหินปูน ลดคราบชากาแฟนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของเราได้อย่างอ่อนโยน และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ หลายๆท่านจะมีปัญหา ของการที่เกิดคราบนะคะ จากบุหรี่ จากการดื่มชากาแฟ จาก การดื่มน้ำอัดลม สิ่งเหล่านี้นะคะ วันครั้งละเล็กครั้งละน้อยมันก็จะสะสมแล้วก็เป็นคราบเป็นสีเกาะติดอยู่บนผิวฟันทำให้ฟันไม่สวย แล้วก็ทำให้เอ่อเกิดปัญหาอื่นๆตามมานะคะ ไม่ว่าจะเอ่อเป็น ฟันผุจะเป็นเรื่องของโรครำมะนาดแล้วก็ปัญหาต่างๆในช่องปากนะคะ แล้วรวมทั้งท่านที่มีปัญหาเรื่องของการเสียวฟันนะคะ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อโดยท่านท่านที่จัดฟันนะคะ ใช้ฟันเหล็กเนี่ยก็คือการทำความสะอาดก็จะไม่ได้เต็มที่นะคะ ตรงนี้เช็คเอาท์ก็จะช่วยท่านได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นปากนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ ปัญหาจากคราบชากาแฟปัญหาจากคราบแบคทีเรียจากฟันเหล็กในผู้ที่จัดฟันนะคะ อีกจุดหนึ่งที่มีกันทุกคนก็คือปัญหาของคราบหินปูนนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะดูแลได้ ช่วยได้ แก้ปัญหาได้ด้วยเช็คเอาท์ค่ะ คราบบุหรี่ค่ะ คราบฟันเหลืองๆนะคะ ใช้ไปแล้วจะรู้สึกนะคะ ฟันจะค่อยๆขาวขึ้นขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ คนที่หลายๆท่านมีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากเรื่องของลมหายใจนะคะ เรื่องของน้ำอัดลมนะคะ คราบต่างๆที่กล่าวมานะคะ วันนี้ค่ะนะคะ เราสามารถที่จะดูแลได้ด้วยเช็คเอาท์นะคะ จากการที่เราทดสอบจริงนะคะ ให้ อาสาสมัครก็คือนักธุรกิจของเรานี่แหละนะคะ ทดลองค่ะบ้วนปากจากน้ำยาที่เทใหม่ๆเป็นแบบนี้นะคะ สีใสๆแบบนี้นะคะ แต่เมื่อ เอ่ออมทั่วปากทิ้งเอาไว้ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ เอ่อบ้วนออกมา มันเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะใช้กลั้วปากด้วยเช็คเอาท์ของเราเนี่ยคือทำความสะอาดแล้วอย่างดีนะคะ สะอาดดีแล้วนะคะ ก็เห็นความแตกต่างไหมคะ ชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าครั้งแรก นี่คือการอมการบ้วนครั้งแรก ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราสะสมมานานเท่าไหร่นะคะ กับคราบปัญหาคราบในช่องปาก สังเกตสีฟันนะคะ สีของฟันนะคะ จะค่อยๆขาวขึ้น จริงๆเรารู้สึกได้นะคะ ว่าฟันขาวขึ้นและสะอาดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ แต่ตรงนี้นะคะประมาณหนึ่งเดือนผ่านไป เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากนะคะ นะคะก็ คุณสมบัติหลักๆตามที่กล่าวมานะคะ คือปราศจากแอลกอฮอล์ปราศจากน้ำตาล ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ช่วยลดคราบพลัคคราบหินปูน ช่วยลดกลิ่นปาก ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยดูแลเหงือกนะคะ คนที่ไม่ได้ดูแลแต่ฟันอย่างเดียวนะคะ คนไม่มีฟันก็ดูแลได้นะคะ ดู โดยที่นะคะดูแลสุขภาพช่องปาก โดยที่ไม่ระคายเคืองเยื่อบุปากนะคะ ไม่แสบปาก เพราะไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็สารเคมีรุนแรงเหมือนกับ ที่เราเคยใช้ในท้องตลาดนะคะ ช่วยให้ฟันขาวเป็นประกายเงางาม แล้วก็ยิ้มได้สวยสดใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนประกอบหลักของเช็คเอาท์นะคะ ตัวหลักๆเลยคือสารสกัดจากเยื่อไผ่นะคะ แล้วก็ยังมีสมอพิเภก สมอไทย มะขามป้อม ซึ่งสามตัวนี้เนี่ยประกอบกันเราเรียกว่าตรีผลานะคะ มีวิตามินซี มีน้ำมันสะระแหน่ มีเมนทอล แล้วก็มีน้ำมันเมล็ดผักชีฝรั่ง ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ส่วนประกอบหลักที่สำคัญจากเยื่อไผ่ก็คือสารสกัดโพลีฟีนอลนะคะ โพลีฟีนอลเนี่ยเป็นยาฝาดสมาน แล้วก็มีคุณสมบัติในการช่วยตกตะกอนของโปรตีน เพราะฉะนั้นจะช่วยย่อยสลายพวกคราบเมือก คราบเศษอาหาร แล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆในช่องปากนะคะ รวมถึงจะค่อยๆสลายคราบหินปูน คราบชา คราบกาแฟ และคราบต่างๆที่เราไม่ต้องการ ที่เกาะค้างอยู่บนฟันของเรา โดยทำงานอย่างนุ่มนวล อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองเยื่อบุในช่องปากนะคะ ส่วนประกอบตัวต่อไปที่เราพูดถึงกันก็คือตรีผลานะคะ ตรีผลาเป็นยาสมุนไพรที่เป็นส่วนผสมของสมอพิเภก สมอไทย แล้วก็มะขามป้อมนะคะ ผลไม้ทั้งสามตัวนี้เนี่ยเมื่อรวมตัวกันจะมีสรรพคุณทางยาที่พิเศษมากๆนะคะ ตรงนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกแล้วนะคะ ช่วยควบคุมและกำจัดสารพิษต่างๆในร่างกาย มีความปลอดภัยสูง ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะ สำหรับคุณสมบัติที่เกี่ยวกับช่องปากนะคะ สมอพิเภกเนี่ยช่วยแก้เสมหะ ทำให้ ลดเสมหะในลำคอนะคะ สมอไทยนะคะ หลายๆคนใช้อมกลั้วคอแก้เจ็บคอ บางคนต้มนะคะ เอาน้ำสมอไทยเนี่ยมาต้มผสมเกลือเนี่ยใช้ช่วยรักษาแผลในปากได้ ช่วยรักษาฟันแล้วก็เหงือกเป็นแผลได้ หรือโรคเกี่ยวกับพวกรำมะนาดตรงนี้ก็ใช้ได้นะคะ ส่วนมะขามป้อมก็เป็นที่ยอมรับว่ามีวิตามินซีสูงมากๆ เพราะฉะนั้นจะช่วยในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันได้เป็นอย่างดีนะคะ สามตัวนี้นะคะ ในแต่ละตัว <coughs> ในในในแต่ละอย่างของเขานะคะ ก็ทำงาน ได้ดีแล้ว แล้วก็ยังทำงานร่วมกันด้วย ที่เราเรียกว่าตรีผลานะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีน้ำมันสะระแหน่ มีเมนทอน แล้วก็น้ำมันจากเมล็ดผักชีฝรั่งที่ช่วยให้กลิ่นปากสะอาด ลมหายใจสดชื่นนะคะ หอม ชื่นนะคะ อย่างอย่างนุ่มนวลเป็นธรรมชาติมากๆ ใช้แล้ว ฟันขาว ฟันสวย ยิ้มสวยสดใสอย่างนี้ดีไหมคะ ดี นะคะ